อี พี หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ศาลพิพากษาว่า ในคดีส่วนอาญาโจทก์ฟ้องจำเลยทั้งสองในคดีนี้ว่า ร่วมกับจำเลยที่สามในคดีดังกล่าวสนับสนุนจำเลยอื่นในคดีนั้นอีกหกคน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประเด็นที่จะต้องวินิจฉัยในคดีนั้นจึงมีว่า จำเลยทั้งสองได้ร่วมกับ จำเลยที่สามในคดีดังกล่าวสนับสนุนให้จำเลยอื่น กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดหรือไม่ ข้อเท็จจริงที่นำไปสู่การวินิจฉัยว่า ที่ดินโฉนดเลขที่หกห้าสามสี่ ที่เป็นถนน เป็นทางพระจำยอมหรือไม่นั้น จึงไม่ใช่ประเด็นโดยตรงในคดีดังกล่าว การพิพากษาคดีนี้ซึ่งเป็นคดีแพ่ง ไม่จำต้องถือข้อเท็จจริงตามที่ปรากฏในคดีดังกล่าวตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สี่สิบหก คำพิพากษาศาลฎีกาที่ แปดสี่ศูนย์ห้าทับสองพันห้าร้อยสี่สิบ นางอรุณี โจทก์ ร้อยเอกสุพลกับพวกจำเลย โจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลยทั้งสามร่วมกันเพิกถอน หรือยกเลิกการรวมโฉนดที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งศูนย์หกเจ็ดศูนย์แปด ถึง หนึ่งศูนย์หกเจ็ดหนึ่งสี่ กับที่ดินโฉนดเลขที่ หกห้าสามสี่ และการแบ่งแยกที่ดินโฉนดเลขที่ หกห้าสามสี่ ออกเป็นที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งศูนย์หกเจ็ดศูนย์แปด เสีย และให้จำเลยทั้งสามร่วมกันแก้ไข สารบัญทางทะเบียนของที่ดินทั้งแปดโฉนดดังกล่าว ให้คงสภาพเดิมเหมือนก่อนการรวมโฉนด และแบ่งแยกโฉนดในนามเดิม หากจำเลยทั้งสาม ไม่ยอมปฏิบัติตามให้ถือเอาคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนาของจำเลยทั้งสาม ห้าม จำเลยที่หนึ่งและที่สองแบ่งแยกที่ดินโฉนดเลขที่ หกห้าสามสี่ เนื้อที่ดินสามงานห้าสิบแปดตารางวา อันเป็นทรัพย์ภารจำยอมเพื่อประโยชน์แก่ ที่ดินจัดสรรของโครงการสองศรีอัมพรดูเพก ให้จำเลยที่หนึ่งและที่สอง ร่วมกันรื้อถอนศาลพระภูมิสองหลัง กระถางต้นไม้ก่อด้วยอิฐและซุ้มประตูทางเข้าออกอาคารชุด แบชเลอร์ คอนโดมิเนียม ซึ่งก่อสร้างอยู่บนที่ดินโฉนดเลขที่ ห หกห้าสามสี่ กับรั้ว อิฐบล็อกตลอดจนบรรดาสิ่งปลูกสร้าง ที่ขวางกั้นอยู่ทางทิศด้านทิศเหนือ ของที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งศูนย์หกเจ็ดหนึ่งห้า ของโจทก์ และปรับปรุงแก้ไขกลับคืนสู่สภาพเดิม ด้วยค่าใช้จ่ายของจำเลยหากจำเลยไม่ยอมปฏิบัติตามก็ให้โจทก์ เป็นผู้ทำการรื้อถอนแทนโดยค่าใช้จ่าย ของจำเลยทั้งสาม จำเลยทั้งสามให้การต่อสู้คดีขอให้ยกฟ้อง ศาลชั้นต้นพิพากษาให้เพิกถอนการรวมที่ดินโฉนดเลขที่ หกห้าสามสี่ ซึ่งเป็นถนนสาธารณูปโภคของที่ดินจัดสรรโครงการสองศรีอัมพรดูเพก เข้ากับที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งศูนย์หกเจ็ดศูนย์แปด ถึง หนึ่งศูนย์หกเจ็ดหนึ่งสี่ ของจำเลยที่หนึ่งและที่สอง และเพิกถอนการแบ่งแยกที่ดินโฉนดเลขที่ หกห้าสามสี่ เฉพาะส่วนที่นำมารวมกับที่ดินแปลงย่อยเจ็ดแปลง ดังกล่าวข้างต้นซึ่งกลายเป็นที่ดินแปลงใหม่โฉนดเลขที่ หนึ่งศูนย์หกเจ็ดศูนย์แปด นั้นเสีย และให้จำเลยทั้งสามร่วมกันดำเนินการแก้ไขสารบัญทางทะเบียนของที่ดินโฉนดเลขที่ หกห้าสามสี่ ให้กลับมาคงสภาพเดิม และมีเนื้อที่เท่าเดิมก่อนการรวมและแบ่งแยก หากจำเลยทั้งสามไม่ปฏิบัติตามให้ถือเอาคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนาของจำเลยทั้งสาม ให้จำเลยที่หนึ่งและที่สองร่วมกันรื้อถอนศาลพระภูมิ สองหลัง กระถางต้นไม้ ก่อด้วยอิฐ ซุ้มประตูทางเข้าออกอาคารชุดเบสเลอร์คอนโดมิเนียม และสิ่งปลูกสร้างอื่นใด ซึ่งอยู่บนที่ดินโฉนดเลขที่ หกห้าสามสี่ ในส่วนที่เป็นถนน กับให้รื้อถอนรั้วอิฐบล็อกและสิ่งขวางกั้น ทางด้านทิศเหนือของที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งศูนย์หกเจ็ดหนึ่งห้า ของโจทก์ และทำพื้นที่ดังกล่าวกลับสู่สภาพเดิมโดยค่าใช้จ่ายของจำเลยที่หนึ่ง และที่สองคำขออื่นให้ยก จำเลยที่หนึ่งและที่สามอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษากลับให้ยกฟ้องโจทก์ โจทก์ฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงในเบื้องต้นฟังได้ว่า เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โจทก์ซื้อที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งศูนย์หกเจ็ดหนึ่งห้า และ หนึ่งศูนย์หกเจ็ดหนึ่งหก จากจำเลยที่หนึ่งและที่สอง และเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โจทก์ซื้อที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งศูนย์หกเจ็ดหนึ่งเจ็ด และ หนึ่งศูนย์หกเจ็ดหนึ่งแปด จากจำเลยที่หนึ่ง และที่สอง ที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งศูนย์หกเจ็ดหนึ่งห้า ของโจทก์ติดกับที่ดินโฉนดเลขที่ หกห้าสามสี่ ของจำเลยที่หนึ่งและที่สอง และที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่ง ศูนย์หกเจ็ดศูนย์แปด ของจำเลยที่หนึ่ง ที่ดินโฉนดเลขที่ หกห้าสามสี่ มีเนื้อที่สามงานห้าสิบแปดตารางวา ซึ่งเป็นที่ดินส่วนที่เป็นถนนตามแผ่นโฆษณาเอกสารหมายจแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จำเลยที่หนึ่งและที่สองยื่นคำร้องขอรวมโฉนด และแบ่งแยกในนามเดิม คือรวมที่ดินโฉนดเลขที่ หกห้าสามสี่ เข้ากับที่ดิน โฉนดเลขที่ หนึ่งศูนย์หกเจ็ดศูนย์แปด ถึง หนึ่งศูนย์หกเจ็ดหนึ่งสี่ รวมแปดแปลง แล้วแบ่งออกเป็นสองแปลงในนามเดิม วันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ พนักงานเจ้าหน้าที่ของจำเลยที่สามได้ออกไปทำการรังวัดตามคำขอของจำเลยที่หนึ่งและที่สอง ต่อมา วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ พนักงานเจ้าหน้าที่ของจำเลยที่สาม ได้ออกโฉนดฉบับใหม่ซึ่งรวมเนื้อที่ดินทั้งแปดแปลงดังกล่าวเข้าด้วยกัน เป็นที่ดินโฉนดเลขที่ หกห้าสามสี่ มีเนื้อที่รวมทั้งสิ้น หนึ่งไร่เจ็ดสิบตารางวา วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้แบ่งแยกที่ดิน จากโฉนดเลขที่ หกห้าสามสี่ ออกไปหนึ่งงาน สี่สิบสอง ตารางวา โดยออกเป็นโฉนดเลขที่ หนึ่งศูนย์หกเจ็ดศูนย์แปด ส่วนที่ดินโฉนดเลขที่ หกห้าสามสี่ คงเหลือเนื้อที่สามงาน ยี่สิบแปด ตารางวา ซึ่งมีเนื้อที่น้อยกว่าโฉนดเลขที่ หกห้าสามสี่ เดิม ก่อนที่จะมีการรวมและแบ่งแยกโฉนดจำนวน สามสิบ ตารางวา ในระหว่างการรวมโฉนดและแบ่งแยกตามคำขอของจำเลยที่หนึ่งและที่สองอยู่นั้น จำเลยที่หนึ่งและที่สอง ได้ยื่นคำขออนุญาตทำการจัดสรรที่ดินต่อคณะกรรมการควบคุมการจัดสรรที่ดิน เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จำเลยที่หนึ่งและที่สองได้ใช้ที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งศูนย์หกเจ็ดศูนย์แปด ใหม่ปลูกสร้างอาคาร สี่ ชั้น แล้วจดทะเบียนเป็นอาคารชุดชื่อเบสเลอร์คอนโดมิเนียม สร้างศาลพระภูมิ ซุ้มประตูและยกระดับถนนคล้ายกับทางเข้าออกอาคารชุดดังกล่าว ต่อมาวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด คณะกรรมการควบคุมการจัดสรรที่ดินได้มีมติอนุมัติให้จำเลยที่หนึ่งและที่สอง ทำการจัดสรรที่ดินได้ตามขอ ปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ว่า การที่จำเลยที่หนึ่งและที่สองขอรวมและแบ่งแยกโฉนดที่ดิน และพนักงานเจ้าหน้าที่ของจำเลยที่สามดำเนินการรังวัด รวมและแบ่งแยกโฉนดที่ดินที่ดินตามฟ้อง เป็นการกระทำที่ไม่ชอบ เพราะที่ดินโฉนดเลขที่หกห้าสามสี่ตกอยู่ในภาระจำยอม เพื่อประโยชน์แก่ที่ดินจัดสรรตามประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่ สองแปดหก เรื่อง ควบคุมการจัดสรรที่ดิน จำเลยทั้งสามจะทำการแก้ไขเปลี่ยนแปลงถนนอันเป็นสาธารณูปโภค หรือให้ประโยชน์แก่พระจำยอมลดลงไปไม่ได้ จำเลยที่หนึ่งและที่สองจึงไม่มีสิทธิ์ จะขอรวม และแบ่งแยกโฉนด และพนักงานเจ้าหน้าที่ของจำเลยที่สามก็ไม่มีสิทธิ์ ที่จะดำเนินการรวมและแบ่งแยกโฉนดตามขอหรือไม่เห็นว่า ตามแผนโฆษณาการจัดสรรที่ดินโครงการสองศรีอัมพรดูเพก เอกสารหมายจอแปดของจำเลยที่หนึ่ง ที่สอง มีรูปแผนผังที่ดินที่จัดสรรปรากฏชัดเจนว่า ที่ดินโฉนดเลขที่หกห้าสามสี่มีเนื้อที่สามงานห้าสิบแปดตารางวา เป็นที่ดินส่วนที่เป็นถนน ต่อมาจำเลยที่หนึ่งและที่สองได้ยื่นคำขออนุญาตทำการจัดสรรที่ดินต่อคณะกรรมการควบคุมการจัดสรร เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และต่อมา ถึงได้รับอนุญาตให้จัดสรรซึ่งเป็นการแสดงออกโดยปริยายและว่า จำเลยที่หนึ่งและที่สองจัดสรรที่ดินโดยมีเจตนาจะจัดให้ที่ดินโฉนดเลขที่ หกห้าสามสี่ เป็นถนนอันเป็นสาธารณูปโภคซึ่งเป็นการจัดสรรที่ดินตามประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่ สองแปดหก มาแต่ต้นฉะนั้น ที่ดินโฉนดเลขที่หกห้าสามสี่ก่อนมีการรังวัดเพื่อรวมและแบ่งแยกโฉนด จึงเป็นถนนที่เป็นทางพระจำยอม ตามประกาศของคณะปฏิวัติฉบับดังกล่าวข้อสามสิบ เมื่อการรวมกรรมสิทธิ์และการแบ่งแยกกรรมสิทธิ์ที่ดินโฉนดดังกล่าวมีผลทำให้เนื้อที่ดินโฉนดเลขที่หกห้าสามสี่ ส่วนที่เป็นถนนอยู่เดิมขาดหายไป จึงเป็นการทำให้พระจำยอมเปลี่ยนแปลงไป และเป็นการกระทบถึงสิทธิของโจทก์ซึ่งเป็นเจ้าของสามยทรัพย์ โจทก์จึงมีอำนาจฟ้องขอให้เพิกถอนการรวมที่ดินโฉนดเลขที่ หกห้าสามสี่เข้ากับที่ดินโฉนดเลขที่หนึ่งศูนย์หกเจ็ดศูนย์แปดถึง หนึ่ง ศูนย์หกเจ็ดหนึ่งสี่ และขอให้เพิกถอนการแบ่งแยกที่ดินโฉนดเลขที่ หกห้าสามสี่ เฉพาะส่วนที่นำมารวมกับที่ดินแปลงย่อยเจ็ดแปลง และกลายเป็นที่ดินแปลงใหม่โฉนดเลขที่ หนึ่งศูนย์หกเจ็ดศูนย์แปด ได้ ส่วนคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามหกสี่สี่ทับสองพันห้าร้อยสามสิบหก นั้นปรากฏว่า ในคดีดังกล่าวโจทก์ฟ้องจำเลยทั้งสองในคดีนี้ว่า ร่วมกับจำเลยที่สามในคดีดังกล่าว สนับสนุนจำเลยอื่นในคดีนั้นอีกหกคน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายยามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประเด็นที่จะต้องวินิจฉัยในคดีนั้นจึงมีว่า จำเลยทั้งสองได้ร่วมกับจำเลยที่สาม ในคดีดังกล่าว สนับสนุนให้จำเลยอื่นกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หรือไม่ ข้อเท็จจริงที่นำไปสู่การวินิจฉัยว่าที่ดินโฉนดเลขที่ หกห้าสามสี่ ที่เป็นถนนเป็นทางพระจำยอมหรือไม่นั้นจึงไม่ใช่ประเด็นโดยตรงในคดีดังกล่าว การพิพากษาคดีนี้ จึงเป็นคดีแพ่ง ไม่จำต้องถือข้อเท็จจริงตามที่ปรากฏในคดีดังกล่าว ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สี่สิบหก พิพากษากลับให้บังคับคดีไปตามคำพิพากษา ศาลชั้นต้น กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวล กฎหมายยามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีหรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด อสังหาริมทรัพย์อาจต้องตกอยู่ในภาระจำยอม อันเป็นเหตุให้เจ้าของต้องยอมรับกรรมบางอย่าง ซึ่งกระทบถึงทรัพย์สินของตน หรือต้องงดเว้นการใช้สิทธิ์บางอย่างอันมีอยู่ในกรรมสิทธิ์ ทรัพย์สินนั้น เพื่อประโยชน์แก่อสังหาริมทรัพย์อื่น ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ท่านมิให้เจ้าของภรยทรัพย์ประกอบกรรมใดๆ อันจะเป็นเหตุให้ประโยชน์แห่งพระจำยอมลดไป หรือเสื่อมความสะดวก ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สี่สิบหก ในการพิพากษาคดีส่วนแพ่ง ศาลจำต้องถือข้อเท็จจริงตามที่ปรากฏในคำพิพากษาคดีส่วนอาญา ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา ห้าสิบห้า เมื่อมีข้อโต้แย้งเกิดขึ้นเกี่ยวกับสิทธิหรือหน้าที่ของบุคคลใด ตามกฎหมายแพ่ง หรือบุคคลใดจะต้องใช้สิทธิทางศาล บุคคลนั้นชอบที่จะเสนอคดีของตนต่อศาลส่วนแพ่ง ที่มีเขตอำนาจได้ตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายแพ่งและประมวลกฎหมายนี้